สอง สวัสดีครับ พบกับน้าอ้นนะครับในช่วงแนะนำอุปกรณ์ตกปลากับเรือลงเลนะครับ วันนี้ผมมาแนะนำรอกอีกหนึ่งตัวนะครับ เป็นรอกแบรนด์ shimano เหมือนเดิมนะครับ แต่เป็น shimano ตัวหนึ่งที่ผมมองว่ามันน่าจะเป็นรอกนอกกระแสที่นานาหลายท่านบางคนอาจจะยังไม่เคยเห็นนะ หรือว่าคนเคยผ่านตามาแต่อาจจะยังไม่สนใจด้วยรูปลักษณ์เขาที่ค่อนข้างจะ ธรรมดา basic basic แต่ว่าเขามีพิเศษแน่นอนแล้วก็
Wow.
ตรงกับการใช้งานนะตรงกับการใช้งานหลักๆของตัวเขาที่เป็นต้นกำเนิดของเขามาแน่นอนเลยนะครับผมก็ ก็เอางี้ละกันเปิดตัวเลยละครับครับผมมันจะเป็นวันนี้ที่ผมจะมาแนะนำนะครับ ก็จะเป็นรอก shimano spheros นี่ spheros SW นะครับ สี่พัน เอช จี นะจริงๆก็คือเขามีอยู่หลายเบอร์นะ แต่ว่าที่ผมจะมาแนะนำเนี่ยนานาหลายคนอาจจะเคยรู้มาบ้างแล้วนะครับว่า จริงๆรอกตระกูล SW นะครับคือ Salt Water เนี่ยนะครับรอกที่ใช้น้ำเค็มโดยตรงเนี่ย ถ้า ในเบื้องต้นหลักแล้วจริงๆ คือเขาให้ match กับเหมาะกับใช้งานทะเลจริงๆนะเพราะว่าด้วยหนึ่งที่ว่ามันจะเป็นรอกที่ค่อนข้างที่จะอึดถึกทนนะในตระกูล SW ที่ทำขึ้นมานี่นะแล้วก็ หลายๆตัวก็จะไม่ใช่หลายๆตัวทุกตัวเลยเท่าที่ผมเห็นมาเนี่ยในตระกูล SW เนี่ย จะมีเบอร์เล็กสุดคือเบอร์ สี่พัน ก็คือ สี่พัน up นะก็คือมี สี่พัน ห้าพัน หกพัน ข้ามไป เจ็ดพัน เป็น แปดพัน เบอร์หมื่นเบอร์หมื่นสองเบอร์หมื่นสี่นะอันนี้คือไซส์เล็กสุดคือเบอร์ สี่พัน ซึ่ง ของผมเนี่ยถ้าเป็นอุปกรณ์ที่ผมเน้นมาก็คือจะเป็นงาน งานฝั่งอ่าวไทยนะก็คือเป็นงานที่อาจจะต้องใช้รอกเบอร์ สามพัน อะไรเงี้ย สองพันห้าร้อย สามพัน นะครับแต่ตัวเนี้ย Spearos ตัวเนี้ยเบอร์เล็กสุดในตระกูล SW คือมีเบอร์ สามพัน ครับนี่ เป็นเบอร์ สามพัน เอ็กซ์ จี นะฮะ สุดยอดก็คือ <laughs> ไม่ใช่สุดยอดก็คือจริงๆแล้วเนี่ยผมก็มาเอะใจเหมือนกันคือจริงๆคือมีน้องคนหนึ่งนะครับน้าคนหนึ่งเป็นไต่เรืออยู่ที่จังหวัดกระบี่นะเผอิญรู้จักกันทางแกก็มีสั่งของผมผมก็มีสั่งของแกบ้างนะแลกเปลี่ยนกันไปนะบอกว่า พี่อ้นลองดู ลองเอา Spearos มาขายดูเพราะว่าที่กระบี่ใช้กันหลายคนแล้วก็ตัวเขาเองอะใช้เขาบอกว่าค่อนข้างอึดถึกทนแล้วก็หมุน smooth คือลอง Stradic อะลองอยู่แล้วล่ะครับด้วยราคาที่ค่าตัวที่มันจะต่ำกว่าซึ่ง Stradic เนี่ยมันก็จะเป็น range อยู่ที่ประมาณ ห้าพัน กว่าบาทแต่ตัวนี้ราคาของที่ร้านผมมีสั่งเข้ามาจำหน่ายนะก็มีอยู่ที่ราคาที่ผมขายก็คือเบอร์ สามพัน กับ สี่พัน เนี่ยผมสั่งเข้ามาก็คือราคาที่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะครับคือด้วยราคาเนี่ยเขาเป็นรอง Stradic อยู่แล้วระบบ กลไกต่างๆ หรือว่าระบบเอ่อพวกลูกปืน หรืออะไรต่างๆเนี่ยเขาค่อนข้างจะน้อยกว่า Stradic อยู่แล้ว แต่ถ้าพูดถึงแล้วเทคโนโลยีที่ยัดมาให้แล้วเนี่ย ใช้งาน ได้เนียนแน่นอนในงานของงานทะเลต่อตอบโจทย์งานทะเลตรงๆเลย เพราะว่าอันนี้ก็การันตีมาจากไต่ที่กระบี่นะครับผมมาเรามาดูตัวกันเลยครับ มาว่ากันถึงตัวที่ผมว่ามันพิเศษสุดเลยก็คือเป็นตัว SW สามพัน เอ็กซ์ จี นะครับผมก็คือนี่ตัวนี้ แทนแทนเห็นไหมครับ คือ รูปลักษณ์ภายนอกนะ เอาสเปคเอาเอาเอาเป็นรูปลักษณ์ภายนอกก่อนนะ ก็คือ ก็จะเป็นสีดำทองนะฮะ นะครับ สีดำทอง นะครับ ซึ่งสีเนี่ยมันจะออกค่อนข้าง standard แล้วก็ค่อนข้าง basic basic อะครับ คนค่อนข้างจะไม่ค่อยบางทีมองแล้วก็คือมันไม่ มันสวยแบบ เรียบๆอะมันสวยแบบเรียบๆอะนะครับ มันก็เลยจะไม่ค่อยสะดุดตา จะไม่เหมือนพวกตระกูลรอกที่ราคาสูงๆขึ้นไป จะเป็นมิลาเวลหรืออะไรเงี้ย สีสันที่มันค่อนข้างจะสวยนะ ที่ผมมองโดยคร่าวๆนะ ส่วนขาเป็นขาเกลียวนะครับผม นะฮะ อันนี้เป็นขาเกลียวนี่ ถอดให้ดูเลยครับ อ่าเป็นขาเกลียวแน่นอนนะครับผม นะ สีดำทองนะครับผม ก็ที่ผมดูเนี่ย อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นเทคโนโลยีหนึ่งซึ่งผมบางเห็นว่าบางรุ่นเนี่ยเขามีแต่ว่าเขาจะไม่มีโลโก้ติดข้างตัวนี้นะ ดูนี่เห็นไหมครับ อากาเนะ เทคโนโลยีเห็นไหมใช่ไหมอ่าเทคโนโลยีอากาเนะเห็นไหมครับ ผมว่าสวยเลยนะมีโลโก้เนี้ย รอกดูแพงขึ้นมาทันที <laughs> นะครับ ก็อย่าง ที่ว่าครับภายนอกรูปลักษณ์ภายนอกนี่ก็คือ standard ไม่มีลายสีดำทองนะฮะ งานค่อนข้างเรียบร้อย งานดูโอเค แต่เดี๋ยวมาดูเรื่องเทคโนโลยีกับตัวสเปคของของรอกมันนะ ซึ่ง ถ้าพูดถึงเดี๋ยวผมเล่าเทคโนโลยีให้ฟังเนี่ย แล้วจะรู้ว่า มันเหมาะกับงานอึดถึกทน แล้วก็พร้อมรับกับงานเกมหนักๆจริงๆนะฮะ อ่ะ มาว่ากันด้วยสเปคก่อนละกัน ตอนนี้เท่าที่ ที่มีเข้ามาในไทยนะ เอ่อมันก็จะมีเบอร์ที่ผมบอกไปครับ ก็คือเป็น Spearot SW สามพัน เอ็กซ์ จี นะครับ ซึ่งอันนี้จะเป็นเบอร์ที่เล็กที่สุดนะครับ ในตระกูล SW ซึ่ง รุ่นอื่นนะ ซีรีส์อื่นไม่มีทำแน่นอนนะครับ ก็จะมีตัวนี้นะครับ Spearot C เอ่อ Spearot สามพัน เอ็กซ์ จี ซึ่งงานเอาไทยเอาไป light jig ได้เลยนะ ตัวนี้นะ ผมว่ากำลังดี แล้วก็ค่อนข้างแน่น นะ แล้วก็เป็นเบอร์ สี่พัน เอช จี ครับผม มีเบอร์ สี่พัน เอช จี นะครับ แล้วก็เบอร์ สี่พัน เอ็กซ์ จี นะครับ นะ ตอนนี้ที่ผมเอาเข้ามาก็จะมีอยู่ สาม เบอร์นี้นะครับ ก็ขายไปบ้างแล้วนะ ตอนนี้ก็แต่ว่าในเบอร์เล็กไซส์เล็กก็จะมี C สามพัน เอ็กซ์ จี แล้วก็ สี่พัน เอช จี สี่พัน เอ็กซ์ จี นะครับผมเปรียบเทียบดูตัวอันนี้เบอร์ สามพัน นะครับ อันนี้เบอร์ สี่พัน นะฮะ ไซส์ก็ต่างกันอยู่เหมือนกัน นะฮะ อ่ะแล้วเดี๋ยวดูหน้ารอกปึ๊บ นี่นะครับไซส์ต่างกัน นะ ถ้าถามผมแล้วที่ผมสัมผัสมาดูอ่ะคือมันค่อนข้างน่าใช้ตรงที่ว่า มันดูออกค่อนข้างจะแน่นๆนะครับตามสไตล์ของตระกูล เอส ดับเบิลยู นะ อ่ามีโลโก้ฮากาเนะเหมือนกันเลย นะครับสองตัวเนาะ โอเคเดี๋ยวเรามาว่าสเปคของตัว สามพัน เอ็กซ์ จี ก่อนเนาะ สามพัน เอ็กซ์ จี นะครับผมจุสายนะ พี อี สอง นะครับตามสเปคเขาเลยก็คือ พี อี สอง ได้ประมาณสองร้อยเมตรนะครับผมแล้วก็รอบ เอ็กซ์ จี ก็คือจะเป็นรอบ หกจุดสอง นะ น้ำหนักตัวรอกเนี่ยจะอยู่ที่สองร้อยห้าสิบห้ากรัมซึ่งจะต่างจาก พวก Stradic หรือว่าเป็นพวก Nasci หรือ Miravel ซึ่งพวกนั้นจะเบากว่าแต่รอกสไตล์ เอส ดับเบิลยู เนี่ยเขาค่อนข้างจะหนักประมาณนี้แหละครับสอง สองร้อยห้าสิบห้ากรัมนะฮะซึ่งมันก็ไม่ได้หนักเกินไปนะน้ำหนักตัวเบอร์ สามพัน น้ำหนักเบรกอยู่ที่เก้ากิโลนะครับลูกปืนเนี่ยจะน้อยไปนิดนึงก็คือสามบวกหนึ่งนะฮะแต่มันก็เพียงพอเพียงพอกับการใช้งานนะครับ อึดถึกทน หมุนลื่น smooth ใช้ได้นะผมว่ามันก็ค่อนข้างแน่นๆดีนะครับตามสไตล์รอก เอส ดับเบิลยู นะส่วน Spearot เอส ดับเบิลยู ซี เอส ดับเบิลยู สี่พัน เอช จี นะก็คือตัว พี อี สายสาย พี อี จุสาย พี อี สอง ได้ประมาณสองร้อยสี่สิบเมตรนะก็จะเยอะกว่าเบอร์ สามพัน ประมาณสี่สิบเมตรนะตัว เอช จี เนี่ยจะเป็นรอบ ห้าจุดแปด นะครับน้ำหนักตัวรอกเนี่ยจะอยู่ที่สองร้อยแปดสิบกรัมนะครับเบรกสิบเอ็ดกิโลนะลูกปืนสามบวกหนึ่งเหมือนกันนะครับผม นะเพราะฉะนั้นสเปค ทั้ง เอ็กซ์ จี และ เอช จี เท่ากันหมดเลยนะครับต่างกันที่รอบนะครับถ้าเป็น เอ็กซ์ จี ก็จะเป็นรอบ หกจุดสอง นะครับ สี่พัน เอ็กซ์ จี นะ นะตัวขนาดเท่ากันหมดเลยนะฮะ ผมสั่งเข้ามาไม่ได้เยอะมากนะครับผมเพราะว่าก็ลองเอามา test ดูก่อนเพราะเข้าใจแหละว่าถ้ามันไม่ใช่รอกตามกระแสเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะไปยากนิดนึงเดี๋ยวกลัวของติดมือแต่ว่ามีคนการันตีมาว่ามันใช้ดี ใช้ทนแล้วก็เหมาะกับงานน้ำเค็มแน่นอนนะฮะโอเคอันนี้ก็คือสเปคคร่าวๆนะครับของตัว Spearot นะเดี๋ยวเรามาว่ากันด้วยตัวเทคโนโลยีทีนึงว่าเขายัดอะไรมาให้บ้างนะครับผมนะซึ่ง ผมไม่เปรียบเทียบกับตัวอื่นนะเพราะว่าอันนี้มันจะเป็นรีวิวตัวนี้แต่อย่างที่บอกว่าความพิเศษมันคือมันเป็นรอกตระกูล เอส ดับเบิลยู ที่มีเบอร์ สามพัน ซึ่ง เดี๋ยวผมว่าถ้า <laughs> ตอนนี้รีวิวไม่ทันเลยตัวที่นั่นไปเอาไป test ไม่ได้ไม่ได้ลงเลยเพราะลมมันแรงด้วยก็ถ้าเกิดว่าไล่ทันก็เดี๋ยว อาจจะลงทุนสักตัวหนึ่งแล้วเดี๋ยวผมจะเอาลองไป test ลองเอาไป jig ดูอาจจะใช้เบอร์ สามพัน เนี่ยน่าจะใช้อยู่ นะครับผมแล้วเดี๋ยว test มาแล้วเป็นไงถ้าเกิดว่านั่นยังไงก็ เดี๋ยวจะมาบอกผลอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ นะ อ่ามาว่าเลยครับเทคโนโลยีตัวแรกนะจะเป็น Hagane Gear นะครับผมในตัว Spearos SW นะครับก็จะเป็น Hagane Gear ก็คือเฟืองวงกลมนะเฟืองตัววงกลมตัวใหญ่นะเป็นการหล่อขึ้นรูปแบบหล่อเย็นนะแล้วก็ช่วยกระจายแรง หน้าสัมผัสให้มัน เรียกว่าอะไรอ่ะให้มัน มีจุดสึกหรอน้อยที่สุดนะครับแล้วก็ค่อนข้างทนทานนะ ทนการความสึกหรอแล้วก็มีความนุ่มนวลในการหมุนนะครับผมนะอันนี้คือ Hagane Gear นะครับส่วน X-Shift นะครับก็เป็นเฟือง เอ่อเป็นแกนเดี๋ยวนะ เอ่อเป็นเฟืองขับนะครับเป็นแกนเฟืองขับที่มีขนาดใหญ่นะครับวางในจุดที่เหมาะสมนะครับแล้วก็มีตัวแบริ่งอยู่สองตัวนะครับรองรับตัวเฟืองอยู่นะฮะ ช่วยในการ ช่วยในการหมุนให้มัน smooth ขึ้นนะครับแล้วก็เบามือนะครับในการเก็บสายนะในขณะสู้ปลานะครับผมมันก็จะมีตัวแบริ่งสองตัวคอยประคองอยู่นะครับต่อไปเป็น Hagane Body แน่นอนครับ Hagane Body ก็คือส่วนผสมของวัสดุตัว ตัว body เนี่ยครับผมก็จะเป็นพวกโลหะเบาแล้วก็แมกนีเซียมนะครับที่ผสมออกมาแล้วเนี่ยทำให้ ค่อนข้างมีความแข็งแรงนะทนการ เวลาใช้งานหนักๆหรือสู้ปลาตัวใหญ่ๆหนักๆเนี่ยลดการโก่งการบิดตัวของ body นะครับทำให้เกิดป้องกันการเกิดความเสียหายได้นะอันนี้คือเทคโนโลยีของ Hagane Body นะครับผมต่อไป Coat Protect แน่นอนครับเนี่ยครับอย่างที่บอกว่าตัวหนึ่งที่ในรอกตระกูล SW เลยต้องมีก็คือระบบของ Coat Protect นะครับมันก็จะมีสารเคลือบนะครับแล้วก็ระบบป้องกันพวก ละอองน้ำหรือว่าพวกหยดน้ำที่อาจจะมีการระเหยอยู่ในตัวห้องเครื่องได้เนี่ยนะครับผมมันก็จะเป็นระบบป้องกันน้ำนะฮะซึ่งสามารถป้องกันน้ำได้ยาวนานขึ้นนะอันนี้ก็คือ Coat Protect นะครับผมนะต่อไป G Free Body G Free Body ก็เหมือน standard ทั่วไปครับคือการออกแบบชุดเฟืองนะครับให้อยู่ใกล้กับจุดศูนย์ถ่วง ที่เวลาเราใส่อยู่ใกล้กับคันมากที่สุดนะเพราะเวลาเราประกอบกับคันแล้วเราถือคันเวลาการใช้งานเนี่ยจะรู้สึกเบามือครับเพราะว่าตำแหน่งเฟืองต่างๆมันได้อยู่ใกล้กับจุดศูนย์ถ่วงนะฮะมันก็เลยจะรู้สึกได้เบามือขึ้นมากนะครับผมแล้วก็ตัวต่อไปมันก็จะเป็น เอ อาร์ ซี Spool นะครับ เอ อาร์ ซี Spool ช่วยในการจัดเรียงสายนะให้เป็นระเบียบนะป้องกันการ พันกันภายใน spool นะ อันนี้ก็คือ เอ อาร์ ซี spool อ่าอีกตัวหนึ่งที่สำคัญมากที่สุดเลยก็คือ เอส เอ อาร์ บี ก็คือโดยปกติของรอกแล้วเนี่ยถ้าเป็นรุ่นเก่าของ Shimano เนี่ยก็จะเป็นรอกเอ่อจะเป็นลูกปืน S เออลูกจะเป็นลูกปืน เอ อาร์ บี แต่ตัวรุ่นใหม่เนี่ยจะเป็น เอส เอ อาร์ บี นะครับผมซึ่ง เอส เอ อาร์ บี เนี่ยตัวลูกปืนเนี่ยด้านข้างอ่ะเขาจะมีเหมือนเป็นกาดปิดไว้ทางซ้ายทางขวาเพื่อป้องกันน้ำเข้าไปในตัวลูกปืนแล้วก็หรือพวกฝุ่นผงต่างๆเข้าไปครับป้องกันอีกชั้นหนึ่งนะครับอันนี้ก็คือเป็น ลูกปืน เอส เอ อาร์ บี นะครับผม นะ อีกตัวหนึ่งสำคัญมากเลยในรอกตระกูล เอส ดับเบิลยู ว่าทำไมเอ้ยเบรกหนักและมันอึดถึกทนก็คือจะเป็นตัว ซึ่งในในในรอกพวกตระกูลเนซี่หรือมิราเวลเนี่ย มันจะได้เทคโนโลยีที่เบานุ่มเนียนนะแต่ตัวนี้จะไม่มีมาให้นะก็คือ Carbon Cross Washer นะ Carbon Cross Washer คืออะไรครับเอ่อถ้าเดี๋ยวลองดูตามภาพดูแล้วนะกันนะครับปกติมันจะมีผ้าเบรกใช่ไหมครับแล้วก็จะมีเป็นแหวนรองครับเป็นชั้นแล้วก็ผ้าเบรกแล้วก็แหวนรองไอตัวแหวนรองที่เป็นโลหะเนี่ยครับมันจะเป็น แหวนรองผ้าเบรกที่ทนความร้อน นะฮะแล้วก็ เวลาขณะสู้ปลาใหญ่เนี่ยมันค่อนข้างที่จะ ทนแล้วก็ มีเขาเรียกว่าอะไรผิวหน้าสัมผัสมันที่มันจะค่อนข้างสากแล้วก็ มันระบายความร้อนมันจะป้องกัน ถ้าเกิดว่าเวลาปลาใหญ่สู้ลากหนักๆมากเนี่ยครับมันจะเกิดความร้อนที่ตัวแผ่นเนี่ยที่เป็นแผ่นโลหะเนี่ยตัวนี้มันจะป้องกันความร้อนและทำให้เบรกไม่กระเด้านะครับผมนะอันนี้ก็คือสำคัญในรอกตระกูล เอส เอ เอ่อตระกูล เอส ดับเบิลยู มากนะฮะที่ผมบอกว่ามันค่อนข้างจะ คุ้มค่ากับราคาที่จ่ายนะครับ สามพัน กว่าบาทนะส่วนอีกอันหนึ่งที่สำคัญก็คือ Cross Carbon Drag ก็คือผ้าเบรก ผ้าเบรกที่ออกแบบมาให้ ระบบเบรกไม่มีการสะดุดและทนทานมากขึ้นนะ Cross Carbon Drag ก็จะทำงานร่วมกับไอตัว Carbon Cross Washer นะที่ผมบอกก็คือจะเป็นผ้าเบรก Cross Carbon Drag และ Carbon Cross Washer ก็คือเป็นแผ่นรองเรียงเป็นชั้นๆก็คือจะมีอยู่ในตัวนี้นะครับตระกูล เอส ดับเบิลยู นะ แล้วก็ตัวสุดท้ายเหมือนเดิมครับเป็นสัญลักษณ์การันตีแน่นอนครับไคซุยโอเค นะฮะใช้ในน้ำเค็มได้แน่นอน นะฮะอันนี้ก็คือสิบเทคโนโลยีทั้งหมดที่ใส่ลงมาในตัวของ เอ่อ Spear Rod ที่ผมเอามานำเอามารีวิวให้ดูวันนี้นะ ซึ่งท่านนานาท่านใดเนี่ย เคยใช้หรือมีความรู้สึกว่าเอ้ยมิลาเวลหรือเนซี่หรืออะไรเนี่ย เอาไปใช้งานทะเลงาน jig งานหนักๆแล้วรู้สึกมันบอบบางหรือว่า มันนั่นไปผมว่าตัวนี้มันจะเป็นอีกตัวเลือกอีกทางเลือกหนึ่งนะซึ่งราคามันจะสูงกว่าเนซี่ขึ้นมานิดนึงพอดี เอ่อเมื่อวานพอดีมีก่อนที่ผมจะทำคลิปรีวิวอันนี้พอดีมีน้าคนหนึ่งเขาติดต่อเข้ามาถามหาเนซี่เบอร์ สี่พัน แล้วพอดีผมกำลังค้นข้อมูลของตัว Spearrod เนี่ยผมก็เลยเขาผมก็เลยส่งรูปให้แกดูเขาก็ถามว่าเฮ้ยผมไม่เคยเห็นเลยใช่บอกว่าคนไม่ค่อยนิยมใช้แล้วก็ไม่ค่อยรู้ครับซึ่งผมก็เลยถามน้าเขาว่าเบอร์ สี่พัน น้าเอาไปเล่นงานอะไรน้าเขาก็เลยบอกว่าจะเอาไป cast อินทรีจะเอาไป jig งานทะเลฝั่งอ่าวไทยผมก็เลยบอกว่าถ้างั้นลองดูตัวนี้ไหมแล้วพอเอามาเปรียบเทียบหรือว่าเทียบลองให้แกดูแล้วเนี่ยอย่างที่ผมเรียนแหละครับว่า เทคโนโลยียัดมามากกว่าเนซี่แน่นอนครับเพราะว่าเนซี่ถูกกว่านะฮะ Spearrod เนี่ยมันจะค่อนข้างจะสูงกว่าประมาณ เจ็ดแปดร้อย บาทนะเทคโนโลยีส่วนใหญ่ก็ได้มา อ่าของ Spearrod เนี่ยจะไม่มี Silent Drive เนาะ นั่นแหละครับผมก็จะมีเทคโนโลยีเพิ่มขึ้นมาอย่างที่ผมเรียนแหละครับมันเหมาะกับตรงงานที่จะใช้งานทะเลจริงๆนะ ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งครับที่ น่าจะเป็นรอกอีกตัวหนึ่งที่น่าใช้แล้วผมมองว่าที่ที่มันพิเศษจริงๆก็อย่างที่บอกว่าตระกูล เอส ดับเบิลยู เนี่ยไม่ว่าจะเป็น Stradic ไม่ว่าจะเป็น Saragota Saragosa หรือว่าจะเป็นแม้แต่ Twin หรือ Stella นะครับถ้าเป็นตระกูล เอส ดับเบิลยู พ่วงท้ายมาเนี่ยคือจะทำเบอร์ สี่พัน up มี Spearrod เนี่ยเขาทำเป็นเบอร์ สามพัน มาก็ฝากเอาไว้เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งแล้วกันนะครับสำหรับ Spearrod นะครับผมก็เป็นรอกตระกูล เอส ดับเบิลยู ที่ผมบอกนะครับว่าเป็นตระกูลที่น่าใช้อีกตัวหนึ่งนะครับผมด้วยความที่ว่าเขาเป็น Salt Water แต่กำเนิดเลยนะครับเพราะฉะนั้นเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยที่เขายัดมาให้เนี่ยมันก็เหมาะสมกับในการใช้งานนะฮะอ๋อลืมไปอีกอย่างหนึ่งนะครับผม <coughs> ซีรีส์นี้ครับ Spearrod นะครับอย่างที่ผมเรียนครับว่าเบอร์ที่ผมสั่งเข้ามาเนี่ยมันจะเป็นตัว สามพัน สี่พัน เอ็กซ์ จี สี่พัน เอช จี นะครับแต่เขาก็จะมีเป็นตัวซีรีส์ที่เป็นตัวเบอร์ ห้าพัน จนถึงเบอร์หมื่นเออถึงเบอร์ สองหมื่น เลยนะครับซึ่งตัว ตัวใหญ่เนี่ยเบอร์ ห้าพัน up เนี่ยผมมองดูแล้วว่ามันน่าจะเป็นยังเป็นล็อตเก่าอยู่เพราะว่า ตัวล็อตเก่าเนี่ยมันจะยังใช้เป็นลูกปืน เอ อาร์ บี ธรรมดาอยู่แต่ Spearrod เบอร์ สามพัน สี่พัน ที่สั่งเข้ามาใหม่ตัวเนี้ยมันจะเป็นลูกปืน เอส เอ อาร์ บี แล้วนะครับซึ่งเป็นลูกปืนตัวใหม่ นะฮะแล้วก็เทคโนโลยีถ้าสำหรับตัวใหญ่เนี่ยมันก็จะมีเพิ่มขึ้นมา มาจากการจากจากเดิมที่มันจะเป็น Cross Protect เนี่ยมันก็จะเป็น X Protect ซึ่ง X Protect เนี่ยมันก็จะเหนือกว่า Cross Protect เข้าไปอีกในระบบหนึ่งนะผมไม่ได้เอามาแจงให้ละเอียดเพราะว่า ไม่มีของมาให้ดู <laughs> เพราะเบอร์ใหญ่ขายค่อนข้างยากอยู่แล้วก็อย่างที่บอกครับร้านลงเล Fishing Shop ที่ผมเปิดอยู่เนี่ยก็จะเป็นงานเน้นงานทะเลงานอ่าวไทยนะฮะก็เลยยังไม่ได้สั่งพวกรอกตัวใหญ่ๆแต่ท่านนานาท่านใดสนใจอะไรเงี้ยก็ลองกิ้งกลางเข้ามาได้ครับว่าถ้าจะเอาตัวที่ผม ไม่ได้มีสต็อกอะไรเงี้ยก็ฝากสั่งหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้นะ ก็ฝากไว้เป็นทางเลือกหนึ่งแล้วกันนะครับก็ยังไงคลิปวันนี้อาจจะสั้นนิดนึงแล้วก็ ต้องขอโทษนานาทุกท่านด้วยครับที่รอติดตามชมเพราะว่า ผม ภารกิจติดเยอะ ทั้งภารกิจทั้งปัญหาธุรกิจมันหลายอย่างก็เลย มีเวลาเนี่ยครับก็มาทำช่วงเย็นช่วงไม่ใช่ช่วงเย็นละช่วงมืดละอย่างเนี้ยก็ห้าทุ่มกว่าอะไรเงี้ยเลิกงานแล้วก็มาทำแล้วก็ บางทีกลับมามันก็ค่อนข้างเหนื่อยครับก็บางทีก็ขี้เกียจบางทีเพราะว่ามันอย่างที่เรียนครับว่าผมก็ต้องมานั่งไล่หาข้อมูลไล่อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามาทำมั่วๆก็ไม่ได้นะครับก็ยังไง ขอบคุณมากครับที่ติดตามมาตลอดนะฮะแล้วก็มีนานะ ที่เข้ามาชมแล้วกดติดตามแล้วก็มีคอมเมนต์มาขอบคุณมากบางคอมเมนต์เนี่ยติเตียนมาก็รับไว้ครับอย่างคลิปที่แล้วก็เรื่องเสียงเพลงด้วยที่ว่าผมนอนตัดตอนกลางคืนไม่ได้ใส่หูฟัง <laughs> เราไม่กล้าเปิดดังครับเดี๋ยวคนที่บ้านลุกขึ้นมาด่าเอาก็มันก็เลยทำให้ว่าเอ้ยเสียงเพลงมันก็ไม่ได้ดังแต่จริงๆพอตัดลงคลิปไปแล้วเนี่ยกลับกลายเป็นเสียงดังก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยครับเดี๋ยวจะแก้ไขปรับปรุงนะฮะแล้วก็มีทั้งชมมีทั้งติอะไรเงี้ยก็ขอน้อมรับไว้หมดเลยยังไงก็เหมือนเดิมครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมหน่อยนะครับก็เดี๋ยวจะพยายามทำคลิป ลงเรื่อยๆแล้วกันครับแล้วก็เดี๋ยวรอดูคลิปที่ผมไปแข่งตกปลาที่บางสะพานมาแล้วกันนะครับ ทุลักทุเลหน่อยครับพอออกไปทุกลำเจอเหมือนกันครับคลื่นลมโอ้โห เรียบเลยแบบ เปียกอะเปียกและแห้งแห้งแล้วเปียกเปียกและแห้งอยู่อย่างเงี้ยทั้งวันครับผมแต่ก็มีรางวัลติดไม้ติดมือนะครับผมพอดีทริปนี้ผมกับน้าตั้นแยกกันสองลำน้าตั้นก็ไปลำของ พี่แจ็คของผมไปลำของไต่บอยนะพอดีไม่ได้เอาเรือตัวเองลงนะฮะโดยที่ว่า มันต่างถิ่นด้วยแล้วก็ขับยังไม่เก่งด้วยก็ เลยไม่กล้าออกเองก็เลยต้องแล้วก็รับปากกับไต่บอยไว้ยังไงเดี๋ยวฝากติดตามชมคลิปด้วยแล้วกันนะครับผมก็วันนี้ แค่นี้แล้วกันครับผมและยังไงฝากติดตามดูว่าเที่ยวหน้าผมจะเอารอกอะไรหรือเป็นคันอะไรมารีวิวให้ดูอีกทีนึงนะครับผมวันนี้ สวัสดีครับ